Tau V The Family
ว้าวว้าวเร็ว ว้าวว้าวว้าวนี่คือสวนน้ำอยู่ตรงนี้เลย
สนุกมาก ฮะ
นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ Holiday Inn Resort
ใช่แล้วค่ะ Holiday Inn Resort Vana Nava หัวหินนะคะ ถึงแล้วโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังทำการเช็คอินกันอยู่นะคะป๊าป๊าก็เช็คอินอยู่ ระหว่างรอนะคะ เดี๋ยว เราจะให้ดูล็อบบี้ จะขึ้นมาล็อบบี้ก็คือเราต้อง กดลิฟต์ขึ้นมานะคะ ล็อบบี้จะอยู่ชั้นบน เราเช็คอินกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เราก็จะได้เป็น wristband ไหน wristband อยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
นี่เราก็จะได้เป็น wristband ไว้เข้าห้องพักกับเข้าสวนน้ำนะคะ แล้วก็จะได้เป็นนี่เลยคูปองอาหารเช้า แล้วอะไรอีกคีย์การ์ดเข้าห้อง
นี่ค่ะที่จะเข้าห้อง
ใช่ โอเค เดี๋ยว เราไปดูห้องพักกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
ไปกันค่ะ
กระเป๋ามารอครับผม กระเป๋ามารอเลย เรามีกระเป๋ามารอ
นี่ ห้อง มี
อันนี้คือห้องวิวครับ
ระเบียงด้วย เห็นวิวเลยนะคะ นี่
นี่นั่งหนูนั่งค่ะแม่หนูจะนั่งแม่หนูจะนั่ง
โอ้ยเห็นวิวสวนน้ำด้วย โอ้สไลเดอร์ แล้วไปชอบไหมเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีไหมคะ
ไม่เอากลัว
อ้าว
สองสาม
ว้าว นี
นี่ค่ะนี่ค่ะ
่
เราถึงแล้วนะคะสวนน้ำ
ไม่ใช่ทางนี้นี่ ไป
เดี๋ยวเล็กดีเนาะ แต่ตรงนี้เลยค่ะมัน
เอาไว้ก่อนครับ
ลูกค้า เดินมารับกลับนะ
ค่ะไปค่ะเดินไปเลยค่ะ
ไปได้ค่ะทุกคน
หนูซื้อห่วงยางมาไม่ได้เล่นนะคะเดี๋ยวไปเล่นน้ำข้างบนแทน
มีชูชีพ
อันนี้มีชูชีพให้ เพราะฉะนั้น ที่นี่ไม่ให้ใช้ห่วงยางหรือเสื้อชูชีพจากด้านนอกนะคะข้างในจะมีให้ใช้นะ
สรุปห่วงยางห้ามเอามา
แต่ว่าเอาไปใช้กับสระว่ายน้ำด้านบนได้เนาะ นี่ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนปะ
แม่ไปได้ไหมคะ
ข้างในก็มี ร้านอาหารร้านไอติมเยอะแยะนะคะนี่
ไม่ค่ะไม่ไป นี่หนูของเข้ามาได้ยัง
เยอะมากมีหลายโซนนะคะ มีอยู่น้อยนึง
เราก็
ไปเร็ว Rain Frostless
นั่นไงเพื่อนของเราเวดูเห็นแล้ว
เอาอันไหนอีก เดี๋ยวทางนี้ทางนี้เล็ก แต่ว่าหนูเล่นไม่ได้ เพราะหนูตัวเล็กไปหนูเล่นไม่ได้ ส่งมาแล้วนุ่น เดี๋ยวรอก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ป๊าไม่ลงฉี่ตามอ่ะ
สนุกไหม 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 <laughs> สนุกเปล่า ทำไมสนุกเปล่า ฮะ สนุก <laughs> ตอนนี้พักเบรกกินเป๊ปซี่อยู่หิวมากเลยใช่ไหมคะ หิวไหมลูก ส่วนนี้เป็นโซนนี่เป็นโซน surf zone นะคะนี่ น่าเล่นมากระหว่างทางก็มีศูนย์อาหารนะคะ The Group Buffet เนาะ
เมื่อวานเรามาไม่ถึงตรงนี้กันอ่ะ
ใช่นี่เป็นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารจะอยู่ทางโซนวานาวันเดอร์แลนด์ของเด็กนะคะจากสไลเดอร์ตรงที่เมื่อกี้แล้วตรงนี้ก็ยังมีโซนเด็กอีกโซนหนึ่งอยู่ ข้างหลังต้องเดินอ้อมมาหน่อยหนึ่งนะคะก็ถึงแล้ว วานาวันเดอร์แลนด์ของเด็ก นี่
เอาไม่หนาวแล้วเหรอ
เป็นแบบมันไม่ได้แข็งนะ แต่ลองอย่าดูดิ
อ๋อมันเป็นพื้นนุ่มๆ เวลาล้มก็จะไม่เจ็บนะคะ พี่ยำไปเล่นสไลเดอร์ปลาหมึกเร็ว ใช่ เดี๋ยวไปขึ้นอันนี้กับพี่เร็ว อาจจะเป็นลงขึ้นให้น้องลงก่อน โยกเยกเอ้ย <laughs> น้ำท่วมเมฆไปแล้วไปสไลเดอร์ปลาหมึก ลงมาฝั่งนี้นี่ลงฝั่ง ไปแล้วนี่ทำไมฝั่งนี้ ลงมาเลย เป็นสไลเดอร์เล็กๆไม่อันตรายนะคะเด็กเล่นได้
ต่อไปเราเข้าคิดขับกันค่ะ
ไปค่ะ นี่ ก่อนเข้าก็ต้องถอดรองเทาก่อนนะคะ
ถอดรองเท้าก่อน้นะ
แล้วก็ต้องทำการ แอลกอฮอล์เจลล้างมือก่อนนะคะ
พี่แบงค์
บาย ขึ้นไปเลย โอเค ขึ้นไปเลยค่ะ
<laughs> ลิงไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ขาอยู่
เจ็บขาอยู่ ใช่ หนูเป็นแผลอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นติดคำศัพท์กันนะคะ โอเค คำแรก ไค ถูกต้อง ได้ไปต่ออะไรอะลูก คือตัวอะไรอะคะ ฮะ คือตัวอะไรหนูต่อตัวอะไรอะ
แม่งโกโกโกโยโย่แม่งไล่
ฮะ นี่ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 27 นะคะ เป็น rooftop นะที่นี่ เป็นบาร์ เป็นร้านอาหารนะคะ สวยมาก แล้วไปทางไหน เอาทางนี้
จะเป็นดู
สวยมากเลยนะคะ
เหมือนได้พริกเกะเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในด่านสควิดเกมใช่ไหม <laughs> ด่านสควิดเกมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาแล้วนะคะเรามากินข้าวกัน
ไปเลย อันดับแรกนะคะยื่นคูปองก่อนเลยนะคะ นี่เรามาดูอาหารกัน ที่นี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ไข่ดาว ไส้กรอก เบคอน อันนี้เป็นโซนผลไม้นะคะ โอเค ต่อไป ฮาลาลฟู้ดนะคะ ในสำหรับอิสลามทานได้นะคะ คืออะไร ซุปเหรอ อ๋อ ซุป อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ แม่ไม่รู้จักอ่ะ <laughs> อ๋อ พุดดิ้ง พุดดิ้ง bread pudding นะคะ เป็นพุดดิ้ง
มันคืออะไรเหรอคะ
พุดดิ้งค่ะ แล้วก็นี่ ซีเรียลนะคะ นี่คือ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวจะ กว้างมากเลยนะคะ ห้ามวิ่งนะคะ ห้ามจับมั่วซั่วด้วย อันนี้เป็นแฮมเดนแม่ไม่บอกว่าไม่ให้จับไง ชีส โอ้มีชีสด้วย แบบว่าใครอยากกินแซนด์วิชแฮมชีสนี้ ก็ได้เลย ตรงนี้เป็นโซนสลัดนะคะ เบเกอรี่น่าทานมากทุกคน แม่ชอบมากเลยอะไรที่เป็นเบเกอรี่แบบนี้นะคะ มีให้เลือกหลายแบบนี่ อันนี้ก็มีอะไรนะ ขนมอลัว ขนมปัง เป็นวัฟเฟิลหัวใจ แพนเค้ก เดสขนมปังชุบไข่ ขนมครก นี่มีท็อปปิ้งให้เราเลือกสรรด้วยนะคะ อะไรอ่ะ ซูมิโซะอาหารญี่ปุ่นมาอีกแล้วนะจ๊ะ อาหารญี่ปุ่นก็มา โซนซุปนะคะ โซนข้าวต้มนะคะ ขนมจีนน้ำยาก็มีนะคะ นี่ ดู น่าทานแบบว่าร้อนๆเลยนะคะ กรีนเคอรี่ แกงเขียวหวาน น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ ติ่มซำ ข้าวผัดไข่ตุ๋น ส้มตำก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะคะ นี่แม่ได้อาหารมาแล้ว วันนี้แม่เป็น แฮมชีสนะคะ ที่จำเป็นได้เป็นข้าวผัด อะไรบ้างอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยนะ เนบายก็เป็นข้าวผัดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย